นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาหาใครนะคะ วันนี้มาหาสาวน้อยบ่อบุญนะคะแม่แม่คะก็
อันนี้
ฝากติดตามด้วยนะคะ
คุณแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามนะคะ ในช่องงามโชค Family นะคะ
เต้ พี่อ้อยเวียนโรยเทียกัน น้องบ่อบุญกำลังกินนมดูทำตาค่ะ
โอ้กินนมอยู่นะคะตอนนี้ โอ้บ่บุญได้สอยข้ออีหยังใหญ่แท้ฮะ
บ่อบ่อบุญได้อะไรนั่นน่ะเบี้ยแก้เหรอ
เบี้ยแก่น้ำ
โอ้โหน้องบ่อบุญ
สิแก่อีหยังล่ะลูกฮะ
ดูค่ะได้เบี้ยแก้สร้อยคออย่างใหญ่เลยนะคะ
นี่คุณแม่ผู้น่ารักนะคะ ผู้น่ารักใจดี
โอ้แต่ที่ไม่มาพอกันอีก
ควานเขียวนะ
ปานนัดไม้กันทุกคนเนาะ
ควานเขียวเข้ามาบ่อยๆไง
โอ้โหดูค่ะแม่แม่
ควานเขียวเข้ามาบ่อยโอ้ควานเขียวได้อะไรมาฝาก
ได้ของฝากเนาะฝากเยอะแยะเลย
อย่าอย่าเลยครับอย่าเพิ่งเบื่อควานเขียวเด้อ
เออ
อย่าเพิ่งเบื่อ
<laughs> ได้ของมาฝากเนาะ
ไม่ได้ของ ที่ไหนนะ
โอ้อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ
ดูนะควานเขียวได้เลย
โอ้ อันควานเขียว
ครับผม
งามโชคก็อยากได้ของฝากไหมเฮ็ดจังใดสิ้ได้ของฝาก
โอ เขาเรียกว่าบุญนำพา
เอ๊ะจังเลยจะได้
โอ้ยเฮ็ดสิ่งใดสิมีบุญน้ำพาคือเขาเนาะ
บุญ บุญไผบุญมั่นเด้อครับ
อุ้ย
บุญไปบุญมั่นบอก
มันบอกว่าถึงเนาะ
โอ้โหดูควานเขียว
แม่นบอกครับ
เอาของฝากมาให้น้อง
ทำยังไงจะได้ที่นอนนอนสบายๆคือ
บ่อบุญเยอะแยะเลย
อันนี้
เขาเนาะ
ควานเขียวอยากให้ทุกๆเชือกเลยครับ
ที่นอนเยอะแยะเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่บุญนำพานะครับ
บุญนำพาเหรอคะ
ใช่ไหมครับ
คือสิบ่มีบุญน้ำเขาดอก
ควานเขียว
เออบุญไผบุญมันมันต้องมีสักวันนะครับ
ต้องมีสักวันใช่ไหม
เออ
กินน้ำแล้วค่ะโอ้ยเขากินน้ำด้วยแหละ ดูค่ะเทแล้ว
โอ้โอ้โอ้ซุดแล้วซุดแล้ว
<laughs> เทแล้วเทแล้วอุ้ยเทแล้วเทแล้ว นี่นี่
ดูคุณยายก็เล่นน้ำแล้วนี่
เทแล้ว สาวน้อยบ่อบุญหัวมัดจุกด้วย
โอ้
สาวน้อยมัดจุกด้วยโอ้โห
แล้วไม่ติดโบ ไม่ติดโบให้ด้วย
ติดโบแล้วหลุดครับ
ติดโบแล้วหลุด
ติดโบแล้วหลุด เอากินน้ำกินน้ำกับคุณแม่ เออ
โอ้อยากกินน้ำกับแม่ด้วยนะ
เอาเลย เอาเลยสาวน้อยวัยใส
หนูอยากกินน้ำกับแม่โอ้ดูเดี๋ยวดูค่ะดูค่ะอย่าความอย่าอย่าความถังจากความเอ้ยจากค้วามถังอย่างเดียวเลย
เอ ย ต้องต้องมีกะละมังแล้วไหมกะละมังต้องลงแล้วหรือเปล่า
ใช่
กระมังต้องมาแล้ว
อ่า
ต้องมีกระมังแล้วนะคะแม่แม่
กะละมังต้องมาแล้ว
โอ้
ที่นอนก็มาแล้ว
ขาเอาขาเหยียบเลยแบบนี้
<laughs> ที่นอนมาแล้วกะละมังต้องมานะคะแม่ โอ้โหเอาแล้วบ่อบุญสาวน้อยจอมแก่นนะคะ
อ๋อหนูอยากเล่น หนูอยากเล่นแล
โอ้ยโอ้ย
้ว
โอ้ย
หนูอยากเล่นแล้วพ่อ
ดูค่ะทำตาแป๋วแหววเลยค่ะคุณแม่ค่ะ วันนี้เราก็พามาเยี่ยมน้องเนาะ พามาดูคุณแม่นะคะ คุณแม่บ่อเพชรเป็นคุณแม่ที่วัยรุ่นอยู่เนาะนะคะ
มัดจุกให้ด้วยนะแม่แม่ มัดจุกให้ด้วย
วัยละอ่อนอยู่วัยใสอยู่นะ แต่เป็นคุณแม่ที่แบบใจดีมากเลยเนาะ แล้วก็เก่งมากนะคะ
โอ้คุณแม่นี่ดูเหมือนน้ำนมเยอะเลยนะดู
อืม
ดูน้ำนมค่ะแม่แม่น้ำนมเยอะเลย โอ้จะเป็นสามเต้าแล้วนี่น้ำนม เนาะดูเลย
<laughs> นมสามเต้าเลยเหรอ
สามเต้าเลยน้ำนมเยอะ
เออต้องออกลูกเฟดแล้วเปล่า
โอ้จะเอาของเก่าแล้วนะนี่
โอ้โห
ดูสาวน้อยของเราค่ะเฮ้ยสาวน้อยจะเล่น
โอ้ยโอ้ย
จะเล่นโคลนแล้วนะ
เล่นโคลนแล้ว เล่นโคลนแล้ว
เอ้ยนี่นี่
สะดือหลุดแล้วบ่
ของ
รู้แล้วจ้า
อื
มานี่ต่อตัวนี้ครับ
ม
ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนขึ้นมาไม่เห็นเลย
มา ช่วยแล้วก็
เอาไม่เห็นนะ
ด้วย
เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสนเลยค่ะแม่คะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนโอ้โหโอ้โหวิ่งนะคะวิ่งนะคะ
สนเลยสนเลย
โอ้บบุญ
สนแล้วสนแล้วนี่
หนู หนูบ่อบุญค่ะดูค่ะ
ฮะ อันนี้พ่อจะไปเล่นด้วยแล้วมาบอกบุญนะ
เออ
อืม
มาเลย
เอาเอา
มานี่แล้ว
ไปแล้ว
อืมพ่อจะไปเล่นด้วยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพ่อควานเล่นกับน้องนะ
เออไปเล่น
โอ้ยชนแล้วชนแล้ว โอ้ย
กี่รุ่มรุดออก
อ่า
เออเจนกี่รุ่มรุดออก
เนี่ยได้อะไรมาให้หนูรู้ไหมเนี่ย
อ่าที่นอนนี่บอกบุญชอบมากครับ
อ่า
โอ้ชอบมากเลยใช่ไหม
อันนี้ของเก่าไว้ก่อน
แต่โตกี่เด็กกินมันที่นอนกี่พ่อเด็กเต้พอกี่พาแม่แม่กี่ไงเนาะอืมอี
ไว้ก่อนของใหม่ไม่ของเก่าโอ้โหของเก่าก็ครับ
ของ
โอ้ไม่เต้
นุ่งเจ็บที่นอนกับ
เก่าครับเป็นของเก่าไปก่อนครับ
อ้าว
อีนุ่ง
โอ้โหโอ้โห
โอ้มี
นอนไหมจะนอนไหม
มีหมอนข้างให้ด้วยนะ
นอนแล้วนอน นอนแล้ว
โอ้ย
นอนแล้ว
มีหมอนข้างให้ด้วย
โอ้ย
นอนนอนนะนอนไหม
เอานนนะนนนะ
นอนนอนนอน
นนนนเอาพ่อควานกล่อมแล้วค่ะ
นอน
จะกล่อมหรือจะอะไรเนี่ย
อ่ะนอนหน่อยนอนหน่อยโอ
เอ้
ย
ย
อ่ะนอนเลยนอนเลย
เอ
อ่ะนอนเลย
อ่ะ
้
ที่นอนที่นอน
ย
อันนี้ชุดใหม่ชุดใหม่มา
มาใหม่นี่
โอ้ยชุดใหม่มาอีกแล้ว
ใหม่อีก บอบุญ
เอาบอกบุญมาเอาเร็ว
อ่ะ
โอ้โห
เอาเลย
บอกบุญได้ที่นอนมาอีกแล้วลูก
เยอะแยะมากเลย
แกะเลยครับ
เอาแกะ
อ๋อ
คุณลุงครับ
เลย
ไม่อะไรเนาะครับ
อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ของคุณแม่
ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับแม่จิมนะครับแม่จิมนะครับจาก
โอ้รู้สึกว่าน้องบ่อบุญจะชอบแล้วนะเอารีบแกะรีบแกะ
โอ้รีบแกะเลยพ่อว่ะ
กรุงเทพนะครับ
เออรีบแกะเดี๋ยวหนูช่วยแกะนะ
ที่ว่ามอบ
จะช่วยแกะแล้ว
เออหนูจะช่วยแกะ
พ่อควานทำไม่ทัน
ชุดนอนมาให้ใหม่นะครับ
เร็วเร็วโอ้หนูชอบสีชมพูแน่เลยนี่
สอง อ๋อ
โอ้
เออหนูจะชอบสีชมพูนะคะ
โอ้โห
โอ้หนูช่วยแกะเองพ่ออื
บึ้ม
มโอ้
โอ้
อะไรนี่ลายอะไร
สีชมพู
เลย
ลายคิตตี้ลายอะไรนี่
ลายคิตตี้
คิตตี้คิตตี้
เด้อ
โอ้
จ๋า
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นๆลูก
นอนลง
ใจเย็นเย็นๆค่ะ
ช้าง
เอา
นะครับช้างยุคนี้ช้างยุคแปดจีนะครับสิบจีนะครับช่วงนี้เออลูกช้างนะครับ
เอาหนูอยากจะแกะอันนั้นอีกแล้วลูก
เออ
เอา
นะ
อะไรเนี่ยบอกเพชรขออะไรอ่ะ
อย่าอย่าแกะอีกอย่าแกะอีกเอา
เลยอ่ะ
เอา จัดไปครับจัดไปครับ
โอ้โหมีที่นอนหลายอันเลยแบ่งให้น้องวาด้วยเด้อแบ่งให้พี่วาด้วย
ของผู้ใหญ่ใจดี
เดี๋ยวพี่งามขอสีสีน้ำเงินนะ พี่งามขอสีน้ำเงินไปนอนได้ไหม
พี่พี่วาเลนไทน์ขอสีชมพูนะ
เออ โอ
โอ้ยสีชมพูหวานเหวว
้ อลังการมากครับ
สีชมพูหวานแหวว
อ๋อ รู้สึกสบายใจเลยครับตอนนี้
เอา
เอาอ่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 านอนนอนนอน
อ่านอนนะ
ใจเลยถูกใจ
กับพ่อ
มามา
เลย
เอาพ่อพานอนเลย
โอ้พานอนเยอะแยะเลยมา
ที่นอนนุ่มๆเลยอ้
โอ้เยอะแยะเลย
มามา
าวสีไหนลูกเลือก
เอา
อ่ะอยู่ไหนลูก
เอาเลยสีไหน
เอ้ยเอ้ยถูกใจถูกใจ
หนูชอบสีไหนโอ้ถูกใจ
ถูกใจถูกใจนอนเลย
ถูกใจอ่ะนอนลงค่ะ นอนลง
นอนเลยอ่ะ
เออเห
อ่ะนอนแล้วนอนแล้ว
เออ
อ
เล่นก่อนเล่นก่อน
ดูคุณแม่บอกว่าโอ้ที่นอนหนูเยอะจังเ
โอ้
เอ
ลย ดูแม่
เออ
โห
โบบุญ
อไปแล้วไป
โบเพชร
อ๋อ
แล้วไปแล้ว
มาแล้ว
อ๋อ
อ่ะนอนนอนนอน
อ่ะนอนลงลูกนอนลง
เออ
อ่ะนอนนอนแล้ว
พัฒนาการก็ถือว่าผ่านนะครับเยี่ยม
ครับ
พาเอา
มากเลยครับพัฒนาการ
เออ
เก่งเก่ง
น้องนะครับแข็งแรงนะครับ
เออ
โอ้
ดีจริง
พอผ่านก็ปวดกระดูกปวดปวดกระดูกปวดกระเดียวเหมือนกันครับ
พอควานปวดกระดูกปวดกระเดียวแล้วนะคะ
ต้องกินยาแก้หยกด้วยครับไอ้นี้
เพราะว่าน้องซน
ครับน้องก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมากแล้ว
น้องเริ่มซนแล้วเริ่มแข็งแรงมากแล้วไง
เหยียบเหยียบ นวดให้ทั้งตัวเลยวันหนึ่งวันหนึ่งนวดทั้งตัวเลย
อ่า นวดทั้งตัวเลย
ไม่ต้องไปนวดแผนไทยครับนวดกับไอ้
<laughs>
โบบุญแล้วครับโอ
อ่ะนอนลงลูก
ไม่ต้องเสียตังค์
้
โอ้
ด้วยเอ
โอ้
น้องบอกบุญอ้ยาก
ย
อยากอยากนอนกับ
โอ้
อ้อน
พ่อนะคะดูน่า
อ้อนโอ
อ่าตอน
รัก้
ยที่นอนใหม่แล้วโอ
นี้อ้อนพ่อแล้วอ้อนพ่อ้แล้วบอกว่า
อ้อนพ่อใหญ่
หนูจะนวดให้พ่อเอง
เออ
<laughs> พ่อไม่ต้องเสียตังค์
โอ
โอ้ดูค่ะน่า
้
ดูดู
รักจังเลย อยากนอนหนุนตักพ่อนะ
อ่ะ
<laughs>
อิจฉาจังเลยนี่มีแต่
ดีจริงๆเลย
อันนี้ก็มีของเล่นมา
ใหม่ๆเลย
โอ้ยช้าจังเลย
ใหม่
อิจฉาจังเลย
ก็มานะครับนี่
โอ้
อ่ะ
ขึ้นคอแล้วจะขึ้นคอแล้วพ่อ
นี่ของเล่นอีกครับนี่เป็นลูกโป่ง
อ้าวมีของเล่น
ขึ้นคอ
โอ
มาอีกโอ้โห
แล้วพ่อ
ลูกบอลโย้คะมาแล้วโอ
ลูกบอลได้ลูกบอลได้ลูกบอล
มีลูกบอล้อีก
เอาสูบเลยสูบเลย
เออ
อ๋อไม่มี
โอ้
โอ้
อันอันเก่าไว้สูบทีหลังก็ได้ครับ
โอ้โอ้จะขึ้นคอแล้วพ่อจะขึ้นคอแล้วพ่อ
อ๋อมีแล้วเหรอ
นี่
ครับ
โอ
ไงนี่ไงนี่ไง
มีอันอันนี้พอเล่น้ได้อยู่ครับอันเก่าครับแต่อันใหม่นี่ก็
มีลูกบอลนี้แล้วนี่ อันใหม่เดี๋ยวเอาไว้
โอ้อันใหม่เดี๋ยวสูบ
เออใช่
ให้ให้
เดี๋ยววัน
ใช่ครับ
ตัวเก่า
หลังก่อน
ใช่ครับ
มันมันนี่
เออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยเป่า
อันใหม่นี้ก็
นี่ก่อน
อ๋อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากนะครับจาก นะครับศรีสะเกษนะครับผู้ใหญ่ใจดีสะเกษ
จากศรีสะเกษครับโอ้โห
โอ้โอ้เอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จ้า
โอ้ยโอ้ยทับทับพ่อแล้วพ่อไม่ไหวแล้วลูก
โอ้
แข็งแรงครับ ถ้าแบบ
โอ
โอ้ยพ่อ้
นี้ถือว่า
ย
ไม่ไหวแล้วลูก
พัฒนาการ
โอ้
โอ้ยตีลังกาแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย
ถ้าแบบ
โอ้ย
โอ้ย
นี้นะครับ
โอ้ย
โอ้
พัฒนาการน้อง
โอ้
เจ็บกระดูกกระเดี่ยวหมดแท้พ่อนี่
พ่อวันก็แก่แล้ว
พอควานก็แก่แล้วด้วย
โอ้โห
โอ้ยคุณแม่จ๋าพ่อควานก็จะจะสู้กันกับน้องได้อีกไหมเนี่ย
โอ้ สู้ได้อีกกี่กี่วันเนาะ
สู้ได้อีกกี่วัน
โอ้ถ้าโตกว่านี้สงสัยพ่อควานสู้ไม่ได้แน่เลยอืมไม่
สู้ไม่ได้อ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าตอนกลางคืน
ไหวแน่เลย
ขนาดตอนนี้ก็ยังสู้กันแบบ
แกจะนอนนี่เลยครับ
เออ
อืม
ไม่นอนกับแม่นะครับมานอนที่นอนเลยกูไว้อย่างนี้
เออ
อ่า
ปฏิที่น้อง
นิ่ม
เขาติดที่นอน
ครับติดที่นอนติดที่นอนแล้ว
เป็นเด็กติดที่นอนนะคะแม่แม่ค่ะ
ครับ ทีแรกนึกว่าได้ยินแม่แม่ว่าวางไว้เดี๋ยวเขาก็นอนเอง อ่าพ่อควานก็ไม่เชื่อนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องบอบุญ
แล้วก็นอนจริงๆด้วยครับ
โอ้อยากมา
ขอบคุณ
อืม
ทักทายแม่ๆนะ
มากๆครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่
สวัสดี
นี่
รับน้อง
จ้า
นะคะได้ที่นอนมานะคะจากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะเมตตามาให้น้องนะคะไปแล้วไปแล้วเอาวิ่งดูวิ่งดู
แข็งแรงมากเลยนะคะ
โอ้โห
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ
โอ้ที่ที่หาง
ครับ
ฝากคะแนนให้ด้วยนะครับคะแนนนะครับ
ของไอ้แม่บอเพชร มัดไว้เลยใช่ไหมกลัวตีแผล
ครับเพราะว่าไอ้หางเขาจะไปตีแผลทำให้แผลอ่าอักเสบมากขึ้นครับ
อ่า
อันนี้เริ่ม
แผลเขาเริ่มดีขึ้นเลยบอตา
เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม
อ่าดีขึ้นแล้วครับเริ่มเลิกเอาหางตีแล้วครับ
อืม อ่า ก็ล้างแผลทุกวันเลยเนาะ
ทำแผลหมอทำก็มาช่วยทุกวันครับ
อืม
โอ้โอ้โอ้เอาอยากลิ้น มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะอยากทักทายโอ้
อ่าวันนี้อ่าบอบูนวันนี้มาหลายช่องนะ
เอง ก็นึกว่าน้องเขา
ทักทายค่ะ
ไปแล้วไปแล้วอ่ะอยากเล่นอยากเล
อยากเล่นกับ่พ่อ
น
พ่อควานเอาพ่อ
พ่อนอนลง พ่อ
อ่ะพ่อเล่นอ่ะนั่งลงหนูจะนวดให้พ่อเจ็บตรงไหน
โอ้
นวดโอ้
โห
พ่อปวดตรงไหนหนูจะนวดให้
พ่อชื่อแกชื่อเองหมดแล้วอย่างนี้
โอ้ยช่วยแกช่วยเองหมดแล้ว
จะสู้กันกับลูกได้อีกนานเท่าไหร่เนาะคุณพ่อนี่เนาะ
โอ้ โอ้เหนื่อยเนาะ อี อากดงา
โอ้หนูหนูเล่นเบาๆหน่อยลูก
เว้ยหลาอีหลาคำเพ
หนูหนูเล่นเบาๆหน่อยลูกลูกหลา
ง ไปแล้วอีหลาคำเพง
โอ้ยสาวน้อยของเรา
นี่หกวันนะพ่อนะ
หกวันนะพ่อนะพ่อยังเจ็บกระดูกกระเดี่ยว
หกวัน ขนาดหกวันแค่นี้แล้วเนาะ
เอ้ยเอ้ยยังไม่
โอ้ยนะ
โอ้
โอ้
ยเนาะ
สวัสดีพี่หวานนะครับ
โอ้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 เออโอ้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 เออ
พี่หวานว่า นะครับมาทันคอกพระ
เออ
เออนอนด้วยกันนอนด้วยกัน
ไป
อ่าอ่า
เออเออนอนนอนนอน
นอนไป
เออ
เออ
เออนอนสลานอนสลาอุ้ยหลับตาปิวด้วย
ทำท่าจะหลับด้วย เออ
หลับตาปิวด้วย
ให้สาวน้อย
ยังไม่ถูกที่ยังไม่ถูกจังหวะเลย
อืม
หาที่หาเหมาะเหมาะอ่ะ
เกิดใหม่นะครับสาวน้อยเกิดใหม่
อ่ะ
นะครับได้
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูค่ะดูค่ะ
น่าจะประมาณแปดเก้าวันนะครับ เจ็ดวันนะครับเจ็ดวัน นะครับ
อาทิตย์หนึ่งพอดีเลย
เอ้ยเนาะ
น่ารักมากค่ะแม่แม่
น่ารักจังเลยเนาะ เมื่อไหร่แม่วาดจะคลอดสักทีเนาะ
แต่ว่าจะเธอก็น่ารักอย่างนี้แหละ
แม่
อยากให้มีกระปุกกระปี้อย่างนี้น่ะนี่น่ะ
เออเอาเอาเอาทับพ่อแล้วเออ
เนาะ ดูว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาพ่อพ่อเจ็บกระดูกกระเดี่ยวแล้วลูก
สงสัยพ่อจะรวมฤทธิ์แน่เลยอ่ะ
โอ้ย
ถ้าหนูเล่นแรงขนาดนี้อะลูก
โอ้ หกวันนี้คุณพ่อก็บอกว่าเจ็บกระดูกกระเดี่ยวแล้วนะ
ค่ะก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตามนะคะความน่ารักของน้องๆของเรากันด้วยนะค
คุณแม่ก็ต้องไปหาแก้หยอกให้ด้วยเด้อ
น่ารักน่ารักดูค่ะ
ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีครับผม
น่ารัก กดไลค์กดแชร์นะคะ